โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกับการเดินทางไกลของลูกเสือสำรองนะคะ
สาวยโสธรใจหำฮอนยินน้ำตาไหลเคยเดินยังไงที่ไกล
งานบุญบั้งไฟ
งานบุญต้องไป ปีมาเกิน
<laughs> สายบันเทิงสายบันเทิง โอเค หมูสีอะไรคะวีนัส หมูสีเหลืองสู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
เก่งมากเลย
ขาดสองแล้วก็
ขาดซองแล้ว
แล้วก็ไปอีกสองค่ะ
โอเค โอเค
เหลือน้อยมาก
แม่ตุยไปสองคนแล้ว
ไม่ตุย ไม่ตุย สู้อยู่ สู้อยู่
เขา เขาปวดท้องแล้วก็
เออ โอเค
ปวดท้องก็ไม่ไหวอะ อาซัมคุยาบรี
เอามาเล่ๆหมูสีอะไรคะ หมูสีอะไรคะ หมูสีแดง หมูสีแดงร้องเพลงอะไรดี หมูไอดินร้องเพลงอะไรนะเมื่อกี้นะ ลมพัดต้องอะไรไม่รู้ หมูสีแดงเพลงอะไรดีคะ ร้องไก่ย่างเหรออันดา โอเค สีแดงสู้ไหมคะ สู้ค่ะ จะถึงแล้ว โอเค
หนูหนูลืมเอายามากินด้วย หนูเป็นโรคกระเพาะ
<laughs> เอาไปไป สุดท้ายหมูสีอะไรคะไก่ต้ง หมูสีอะไรคะสุดท้าย
มือสีเขียว
สู้ไหมคะ
สู้
โอเค
รู้สึกปวดท้องเตี้ยนี่ผมอ่ะ
บาย เออ
แต่เราดูนะคะ
สู้เขา สู้เขา สู้เขาเออ
ปวดเอวใกล้จะถึงแล้ว
โอเค บาย
นิดเดียวนิดเดียว
ปลายทางอีกแค่ สามร้อยเมตรเอ้ยสองร้อยเมตรนะคะ โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเจอกันตอนเปิดกองนะคะ แกรนฮาว